ถ้าคุณกำลังมองหาสถานที่ฉลองค่ำคืนข้ามสู่ปีใหม่ 2025 ในกรุงเทพ วันนี้ WRN จะพาไปดู 5 พิกัดเคาท์ดาวน์ยอดฮิต ที่รับรองว่าคุณจะได้เก็บโมเมนต์สุดพิเศษแบบไม่มีพลาด เริ่มกันที่ Central World Bangkok Countdown
2026
ในค่ำคืนวันที่ 31 ธันวาคม ตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน นี่คือแลนด์มาร์คอันดับหนึ่งของไทย พร้อมพลุ 180 องศาสุดอลังการ และคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง เหมาะสำหรับสายปาร์ตี้ที่อยากสัมผัสบรรยากาศคึกคักที่สุดของกรุงเทพ ต่อด้วยไอคอนสยาม Amazing Thailand Countdown
2026
กิจกรรมยาวตั้งแต่ 28 ถึง 31 ธันวาคม โดยคืนจริงเริ่มตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงตี 1 จุดเด่นคือพลุรักโลกยาวกว่า 1,400 เมตร ริมโค้งน้ำเจ้าพระยา พร้อมโชว์โดรนสุดล้ำ และคอนเสิร์ตต่อเนื่องหลายวัน ที่นี่เหมาะมากสำหรับคนรักวิวแม่น้ำและสายถ่ายภาพ ที่ 3 สยามพารากอน The Magical Countdown Celebration
2026
เริ่มกิจกรรมตั้งแต่ 26 ธันวาคม และพีคที่สุดในคืนสิ้นปี จัดเต็มทั้งศิลปิน แสง สี เสียง รวมถึงกิจกรรม Interactive รอบพาร์คพารากอน บอกเลยว่าถูกใจวัยรุ่นและกลุ่มเพื่อนแน่นอน ต่อด้วยพิกัดใหม่ล่าสุด One Bangkok Countdown Celebration
2026
จัดในคืนวันที่ 31 ธันวาคมเช่นกัน โดดเด่นด้วยงานดีไซน์สุดโมเดิร์น ทั้งดิจิทัลอาร์ต เวทีดนตรี และแสงสีสุดล้ำ เหมาะสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศ ไปเช็คอินแลนด์มาร์คระดับโลกแห่งใหม่ และปิดท้ายที่เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์งานเคาท์ดาวน์ริมแม่น้ำสุดโรแมนติก ชมพลุเคียงคู่ชิงช้าสวรรค์เอเชียทีคสกายพร้อมดนตรีสดและร้านอาหารบรรยากาศดี บอกเลยว่าเหมาะทั้งคู่รักและครอบครัว ทิ้งท้ายด้วยทิปสำคัญ ทุกพิกัดเริ่มคึกคักตั้งแต่ช่วงเย็น ควรไปถึงก่อน 6 โมงเพื่อเลือกทำเลดีๆ และอย่าลืมใช้รถไฟฟ้าหรือเรือ เพราะการจราจรในคืนนั้นแน่นมาก เลือกพิกัดที่ใช่แล้วไปนับถอยหลังพร้อมกัน ต้อนรับ
2026
ให้เป็นคืนที่พิเศษที่สุดของคุณ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN